มาถึงแล้วครับ
โชว์กูก็ ดีแล้วกูไปหา
ภูสิงห์ครับผม ลงทะเบียน
เก็บหัวด้วยนะคะ เวลาลงก็คือ
เอออะไร
เดี๋ยวเขาจะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ประมาณ5 กิโลครับ ใช้เวลา
ไปขึ้นไปบ้านไกล
ฝั่งละสองพอดี
ครับผม
ตอนนี้เก็บไว้ใช่ไหมครับ
กำลังจะขึ้นแล้วนะครับ สวยปะ ไปพาผู้สาวไปไหว้พระ อันนี้จุดแรกนะครับ ของภูสิงห์คือ หลวงพ่อพระสิงห์ครับ ใครมาก็ต้องมาไหว้นะครับ กำลังไปจุดที่สองครับ จุดที่สองครับเป็นหินสามวาฬ
ต้องเดิน
ยังไงจ้างพี่นี่ไหมครับ
ไม่ มันต้องเดินขึ้นภูเอาอะ
ไปย่างเข้าไปห้อง นี่
ตรงนี้ถ่ายสวยนะ
มาดเสียเขามาดเสีย วานพ่อครับผม เรากำลังไปวานพ่อกันครับ ถึงแล้วครับ โอ้แม่งโคตรสวยด้านหลัง ไปตัวนู้นต่อ
อ๋อผู้ใดเฮ็ดอย่างนี้เสียงมาถึงนี่เลยแหละ
นี่ครับ กำลังไปวานแม่ต่อ ทางอันนี้คือทางเดินโอ้เย็นเย็นดีจังตรงนี้ เอาล่ะโทษ
จักรแลมาก
ช่างภาพประจำกอง <laughs> ไม่ใช่กองถ่ายนะกองอ้วก <laughs> อ้วกอ้วกอยู่ ครับ วันนี้เขามาอินดี้มากวันนี้
น้ำหายเย็นหมดแล้ว ตอนซื้อมาเย็น
เรากำลังจะไปจุดที่3นะครับ เป็น
จะกลับแล้วครับ
อะไรไม่รู้ตรงนี้
อ้าม เรียกมาด้วยนี่
อันนี้เป็นจุดที่ ชื่อว่าอะไรนะ จุดชมวิวถ้ำฤาษี นะฮะ โอ้
เริ่มมาแล้ว
โอ้
ไหลไหลไหล
อะไรอ้วก
ยังไหลเต็มแมส
เออถ้ามันจะพุ่งแล้วเต็ม
อุ้ยแมสเหลืองๆอ่ะ
น้ำลายเปล่าวะ ใช่
แมสเปลี่ยนสี
เมียงเตะเมียงเตะ
ไม่เอาเด้อ
เอามาเดี๋ยวเลยเมียง
เมื่อกี้มันกินแบบพริกสีแดงไว้ดีกว่าสีแดง
เออพี่เขากับเออปากเนี่ยพริกน้ำเผ็ด ใส่แค่ช้อนช้อนนิดเดียว
ไปยืนพิงกำแพงได้
พี่กล้าเหรอ
จุดต่อมา หินช้าง ไปเดินเข้าไป เดินเข้าไปเดินเข้าไป <laughs> มา นี่ไงหินช้าง
แล้วมันเป็นลูกช้างวะสิวะสวย
นี่
ได้วิวแล้ว
นี่ครับหินช้าง จุดที่อะไรจุดที่3จุดที่4
ช้างไม่มีคอ
นี่ครับ แค่นี้แหละครับจุดนี้
ไหน
จุดสุดท้ายแล้วครับ นี่ จะเจอ จุดสุดท้ายจุดสุดท้าย โอ้ย ไป <laughs> ไกลไกล <laughs> บางนี่งงต้องไปทางไหน
นู่นครับขึ้นไปข้างบนครับนู่น
นะครับคุณปะครับ
ตรงรางไม้ไผ่นะครับ
อ๋อเรามันไผ่ไม่ไผ่ อันนี้ก็สวยเนี่ย เดี๋ยวแสงวะ จุดชมวิว สร้างร้อยบ่ออ๋อสร้างร้อยบ่อ อึบ นี่ครับ
เดินไปที่ต่ำได้
ชุบ
มานี่เหรอ
สวยตัวนี้ก็สวยอยู่นะ
ตรงไหนถ่ายได้กาย
ถ่ายจากตรงนั้นมาตรงนี้ได้ไหม
นี่ครับ
ไปเปิดให้
เรามาถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นหาดคำสมบูรณ์ อยู่ ใกล้บ้านกูเลยบ้านกูอยู่ฝั่งไหนวะน่าจะฝั่งนู้นมั้ง
กับเฮียเดี๋ยวของไปไหนเราเด้อ
<laughs> ง่ายไปตั้งแต่น้อยๆวะเนาะ
มีคนอยู่ไหมอะ มีญาติอยู่ไหมล่ะ
ญาติมีอยู่แต่ว่าบ้านที่เคยอยู่ขายใครแล้วไม่รู้ นี่ครับ ไปครับไป เราจะกินเบียร์ดีไหม <laughs> ฮะ
ไม่รู้อ่ะ กินโค้กก็ได้
กินรถได้มาแล้วหมดแล้ว
ล็อกกันนะ
กินโค้กกินเบียร์
เบียร์ขวดสองขวด
รถกูเนี่ย
แต่ว่าหันก็ว่าคือเหรอ
ใช่ไหม
<laughs>
ดูแลด้วย
มาแล้ว
ไม่มีโอ้